แตงโมแตงโม แตงโมแตงโม เออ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  กินอิ่มนอนหลับนะครับ ปล่อยงัวลงกินลูกข้าว ช่วงบ่ายสองนะครับ ส่วนเฮาก็นอนเฝ้าอยู่ในฮ่มนะครับ ชีวิตเกษตรกรชาวนาวันหยุดนะครับ ยามแลงก็เสริมหญ้าครับเสริมหญ้าเสริมอาหารข้นให้ฟาง เพราะงัวบ่สูบนะครับ ช่วงนี้ช่วงหลังฤดูการเก็บเกี่ยว สภาพพื้นที่ เกษตรกรรมของเรามันก็สิแห้งแล้งนะครับ ก็อยู่ทุ่งนาก็สิมีพวกลูกข้าวอิหยังแหน่ หญ้านางพันแทนะครับพอได้ให้เขาเล็ม นะครับ แม่ชาไทยกับลูกๆของเขานะครับ ตัวเอื้อยนี่ลูก YZ215 นะครับ ET จ้าวโรเบิร์ตนะครับ น้องแตงโม ตัวน้องนี่ ลูกสาว KF72 นะครับ จ้าวสีประดู่ น้องชบาแก้วนะครับเกิดจากแม่เดียวกัน คนละพ่อนะครับ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาวันหยุดนะครับ หมู่เขาเจ้าก็ เลี้ยงสังสรรค์นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราก็มาเลี้ยงงัวคือกันครับเราก็เลี้ยงคือกัน เราก็จัดงานเลี้ยงให้งัวนะครับ อันนี้ก็คืองานเลี้ยงนะครับคือเลี้ยงงัว เอาบรรยากาศ บ้านๆบ้านๆนะครับ คือเรายังต้องเลี้ยงแบบโบราณอยู่นะครับ คือ ยามเช้ามาปล่อย สายมาเคียนนะครับมาย้ายเอาเข้าฮ่ม กินน้ำนะครับ แดดอ่อนพอนั้นเราก็ปล่อยเขา แทะเล็มไปเนี่ยครับ กินปล่อยกินลูกข้าวในงานนา